สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ 3 คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ จะมีเกมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ คู่แรกครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมระหว่างเปแอสเชนะครับ จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างอาชักซิโอนะครับสำหรับทีมอย่างเปแอสเชนะครับ 6 เกมหลังสุดนะครับ พวกเขานี่ฟอร์มฝืดลงไปพอสมควรเลย แนวรุกนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไม่เกิน 2 ลูกมา 6 เกมติดแล้วนะครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เปแอสเชจะกลับมาผลงานดีครั้งหนึ่งเกมรุกน่าจะกลับมาดุอีกครั้ง เพราะว่านักเตะอย่างเนย์มาร์เอ็มบาเป้เลโอเนลเมซี่ลงเล่นกันได้ครบนะครับวันนี้เปแอสเชจะบุกไปเยือนทีมอย่างอาชักซิโอซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ยังเอาแน่เอานอนกับฟอร์มการเล่นของตัวเองยังไม่ได้นะครับและที่สำคัญพวกเขาแพ้ในบ้านมา 4 เกมรวด ดังนั้นเกมนี้เชื่อเปแอสเชน่าจะบุกไปชนะได้ และน่าจะเป็นการชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปด้วยนะครับคู่นี้เชียร์เปแอสเชไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมใหญ่ของฟุตบอลโปรตุเกสครับปอร์โตวันนี้จะเปิดเอสตาดิโอดาเกานะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบนฟิก้าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่สูสีและก็น่าดูเป็นอย่างยิ่งนะครับทีมอย่างปอร์โตนะครับชนะรวดมาทุกรายการ 5 เกมติด ส่วนทีมอย่างเบนฟิก้านะครับ24 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการ พวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับกำลังเหนียวแน่นแบบสุดๆนะครับเจอใครก็ได้นะครับสำหรับสถิติ Head to Head ช่วงหลังนะครับอาจจะเป็นปอร์โต้นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเจอในนาทีนี้ ผมก็เชื่อว่าทีมอย่างเบนฟิก้านะครับพวกเขามีดีพอแล้วครับที่จะไม่แพ้ในเกมนี้ ก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับน่าจะจบลงที่ผลเสมอนะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับข้ามฟากไปที่ฟุตบอลไอร์แลนด์กันบ้างนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างทีมอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเชลบอนเดอรี่ซิตี้นะครับตอนนี้ก็เป็นทีมรองจ่าฝูง ผลงานช่วงหลังนี้ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับชนะคู่แข่งรวดมา 9 นัดติดแล้วนะครับฟอร์มการเล่นนี่กำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเชลบอนนะครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังไม่ดีซะเลยนะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเดอรี่ซิตี้ไปดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นกำลังยอดเยี่ยม พวกเขาเองก็ต้องการ 3 แต้มด้วยนะครับในการลุ้นแชมป์กับแชมร็อกโรเวอร์คู่นี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างเดอรี่ซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมอย่างเปแอสเชนะครับเบนฟิก้าแล้วก็ปิดท้ายที่เดอรี่ซิตี้นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อน สวัสดีครับ